สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU พามามูพิธีกรรมอาบน้ำมนต์หลวงพี่ออสวัดหูช้างนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นถังน้ำมนต์ ที่หลวงพี่ออสปลุกเสกไว้ ก่อนหน้านี้นะครับ จำนวนถังบอกความนิยมได้นะครับว่าได้รับความนิยมขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นการอาบน้ำมนต์รอบที่4นะครับของวันอาทิตย์ที่28 ธันวาคม 2568 นะครับ ก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ คำแนะนำสำหรับคนที่จะเดินทางมาอาบน้ำมนต์แล้วเบื่อการรอคอยนะครับ ทางช่องแนะนำให้มาอาบน้ำมนต์ ตอนเช้าเลยนะครับก่อน8 โมงเช้านะครับมาถึงนี่ก็จะได้รอบแรกเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็น รอบที่2นะครับเป็นบรรยากาศการอาบน้ำมนต์ นี่นะครับลูกศิษย์ก็จะเตรียม ถังน้ำมนต์ไว้ให้อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่เป็นพิธีกรรมอาบน้ำมนต์ นี่นะครับ ถ้าเป็นสุภาพสตรีที่สูงอายุหรือผู้ชายที่สูงอายุนะครับ หลวงพี่ออสก็จะลูกศิษย์ก็จะเตรียมเก้าอี้ให้อาบนะครับ นี่เป็นอาการของคนมีของนะครับไม่ใช่อาการอากาศหนาวนะครับ อากาศกำลังเย็นสบายดีนะครับ ถ้า นะครับเป็นบรรยากาศการอาบน้ำมนต์นะครับ นี่นะครับถ้าใครนั่งพื้นไม่ไหวนะครับ หลวงพี่ออสก็จะ จัดเก้าอี้ให้นะครับ